แก้วครับผม มาผมมา มา อี พี ที่สี่นะผม An old friend นะเคลื่อนเก่า คือเราเนี่ยอยู่ทางด้านสีแดงเนาะแล้วเขาอยู่ทางด้านข้างบน คือเงินเราเนี่ยน้อยกว่าเขา ดังนั้นเวลาที่เราจะขนาดรับเนี่ยเรายังรับยากเลยนะครับ แล้วจะป้องกันก็ยิ่งยิ่งป้องกันยากนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะคิดหาวิธีตั้งหลายทางนะ ผมเล่นแพ้เขาหลายทางแล้วนะ ผมเลยคิดว่ามาลองวิเคราะห์กันดูครับว่าเราจะบุกเขายังไง คือหินเนี่ยเป็นตัวกลางในการแบบหาตังค์ได้ดีเลยนะ เราน่าจะทำตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำอุตสาหกรรมได้ เช่นแบบเก็บหินอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้วะ มันได้แต่อย่างเงี้ย
Your popularity is falling.
เนี่ย สร้างโรงเก็บเก็บเหล็กเนี่ยตรงเนี้ยได้อยู่ กับทำ อุตสาหกรรมแล้วแปลเปลี่ยนมาเป็นเงินอะได้อยู่ ตัดไม้ทำลายป่าอย่างเงี้ยได้อยู่ ตรงนี้ผมเป็นเกษตรกรรมทั้งหมด แล้วผมก็ลองจะคิดว่าจะสร้างป้อมแม่งยิงกับมันดูเลยนะ กดมาเลยนะ มาสร้างมาตรงเนี้ยธนูผมอะแพ้เขาครับ สร้างตรงนี้ก็ยังแพ้เขา ผมก็เลย คิดว่าผมจะสร้างประมาณนี้นะออกมาข้างนอกหน่อย แล้วก็ตัดการทำงานของเขาในการที่แบบ เขาเดินลงมาเก็บแร่เดินมาเก็บหิน แล้วก็มาเดินมาทำ พวกเกษตรอะไรเงี้ย แล้วอย่าหาธนูเนี่ยมาหาแถวๆนี้อาจจะยิงเขาทางนี้ไม่ให้เขาได้ทำงาน มิ่งก็ตัดแค่ประมาณทางนี้แหละทางหนึ่งทางสองทางสาม ซึ่งแล้วดูเขาครับ คือแม่งอาวุธครบมือนะครับ ถ้าเราช้ามันตีเราแน่ครับ เพราะว่าในการที่มันแบบทำไมมันถึงเก่งครับ เพราะว่าธนูมันเก่งนะ ธนูมันเขามันใช้ธนูแบบ ธนูอย่างดีเลยอ่ะมาตีบเราอ่ะ เช่นตัวนี้นะครับ เนี่ยครับผม crossbow ครับ crossbowman ครับ crossbowman มันถึกนะ มันมีมันมีชุดเกราะด้วย ดูนะครับว่าเขาจะสร้างยังไงนะ ผมให้ดูนะ เนี่ยเห็นปะ เร่งเสีย นี่ครับผม ที่ผมไม่สามารถชนะเขาได้ แล้วผมสร้าง แท่นไอ้ป้อมมาตรงเนี้ย ยิงสู้เขาไม่ได้นะ ผมเลยจะไปสร้างประมาณตรงนี้ แล้วก็ตัดทางการทำงานของเขาแทน แป๊บเดียวมันจะบุกแล้วนั่นน่ะ เห็นปะมันส่งมาบุกแล้ว ดังนั้นเราอย่าช้าผมเกมนี้ ข้อหนึ่ง สร้างในการตัดไม่ให้เขาทำงาน ถ้าเขาลงมาเขาตายแน่ เพราะว่าเรามีธนูยิงตรงนี้ สอง เราจะทำเกษตรกรรม และสามเก็บเงินเรื่อยๆผม รอวันมีตังค์แล้วก็บุก โอเค ตามนี้ เพราะว่าแผนอื่นผมลองมาหมดแล้ว
We are under attack.
ไม่ว่าจะเป็นการซึ่งสู้ซึ่งหน้าแล้วก็บุก เลยก็ไม่สู้มันครับผม
You can count on us. Lord is under attack.
ก็ตามนี้นะ มาผม ด่านที่สี่ต่อนะ อืม เอาไว้ประมาณ ประมาณนี้ โอเค
سموكم.
Recruits needed, sire.
We await orders.
Instructions!
نحن في خدمتك.
สู้เขายากครับเราเงินเรามีไม่ถึงนะ
Your Grace.
สู้เขาไม่ได้ว่าสู้เขาง่ายด้วยสู้เขา ยากมาก
Always ready.
เงินไม่มีครับสร้างอันนี้ครับ
Constructing siege equipment.
กันไว้เลย
Can't place that there, my lord.
Constructing siege equipment. Shield ready.
نحن تحت أمرك. سموكم. هلم. سموكم. كما ترغب. نزحف. سنترك حالا.
โอเค โอเคไม่เกิดการยิงกันครับ คือถ้าเขาลงมาแถวนี้เขาเจ็บตัวเนี่ย <coughs> มาวะมันมาจริงวะ โอเค
لنصرك.
เจ็บตัวดูด้วยว่ามันจะลดไหม
We are under attack.
เฮ้ยเจ็บตัวเปล่าฮะ
سوف تتم.
แชมป์ เอาเลยครับเริ่มมาตรการ สร้างเลยนะ หน่วยคนทางบ้านคน เกมนี้ต้องเร็วครับช้าชักช้าไม่ได้ไม่ได้หาอะไรเลยนะ ชักช้าไม่ได้กินไม่ทันกิน
Wood needed.
<coughs>
نحن في خدمتك.
หวังว่ามันจะกันได้นะถ้ามันกันได้ปั๊บ ซื้อไม้ครับ ผมจะลงไม้ที่หมด หวัง ไปที่เลทเกมเลยนะ
Not enough gold.
เกมนี้จะตัดยากหน่อยนะครับผมอาจจะตัด ผมอาจจะไม่ตัดเลยนะลงทั้งดุน อืม หนึ่งอัน หนึ่งอันอะ อย่างน่ารักเลยสลัดผัก นี่เรากันได้ครับผมแล้วเราก็กดเขาได้ด้วยนะ ผมลองมาหลายวิธีนะไม่ใช่ว่าเพิ่งเจอนะวิธีเนี้ย เพราะเราเสียเปรียบ
Tell us what to do. You can count on us. This'll be easy. Where are we going? Always ready. Simple.
เดี๋ยวพอเข้ามาปั๊บ ต้องได้ต้องได้ซื้อข้าวก่อนเนาะไม่งั้นมันจะลดลงเหลืออยู่
Not enough goods. Not enough gold.
นั่นแน่ กินน้อยๆไปก่อนเนาะ
Rations are a bit um, Our gold stocks grow steadily, sire.
Small, my lord.
บ้านเมืองเขาสร้างเสร็จแล้วครับ นี่มึงไปอาหาอิฐมาแต่ไหนเนี่ย ทั้งที่กูยิงกดอยู่ตลอด เราสร้างไอ้ตรงนี้ไม่ได้นะครับคือไม่งั้นมันยิงเราแน่ เอาละเว้ย ผมอยากสร้างแคตตาพุทตรงนี้นะแต่เหมือนมันจะเร่งไฟให้กับมัน เลดเกมไปเลยครับ มาแล้วครับ มันเริ่มเอาคนมาแล้ว
سوف تتم.
We are under attack.
แต่เขาเอาคนมายิงกับเราอย่างเงี้ยคือเขาเสียเปรียบครับ
Our granary stocks are growing, sire. Not enough goods.
มาแล้วเว้ย ตัดออกครับผม ไม่ต้องให้มันมาได้ ไม่ไม่งั้นเขาจะขึ้นมาตีบ้านมาตี หอคอยเราได้นะครับ เนี่ยนะพอมันตีไม่ได้ก็กลับไปครับ ตายดิ
Feel the power.
กูอยากรู้เหลือเกินมึงเอาอิฐเอาปูนมาสร้างยังไงวะเนี่ย เอาละครับผมเพลงเริ่มมาแล้วผม แสดงว่าเริ่มเริ่มมีดีแล้ว
Not enough goods.
ถ้าเราสร้างแคตตาพุทธนี่มันจะฆ่าเราไหม ผมอยากพังไอ้ตรงนี้มันครับ
Not enough gold. Not enough goods. Not enough gold.
กูได้ห้าตัวเองเหรอ น้อยจังอะ สิบตัวได้ไหม
Not enough gold.
ก็จน จะสร้างมันไว้สักสิบตัวนะพี่อ้วนเรา เพื่อเป็นการแบบถ้ามันเผื่อมันมาบุกผมจะได้เอาพี่อ้วนไล่ฟาดเลยนะ
Warning, your lordship.
ก่อนจะ ก่อนที่ผมจะสร้างไอ้เครื่องดีดหิน
Sire.
ขายขนมปังครับ
Yes, boss.
Recruits needed, sire.
เดี๋ยวเงินห้าร้อยนะ
Yes, boss.
Weapons needed, sir.
Yes, boss. How do we get there? They won't know what hit 'em.
บ้านใครนะมาสร้างอะไรตรงนี้ เอาละมึงงานการไม่ได้ทำ รอเลยเรา พวกนี้ได้ผมจะสร้างแคตตาพุทมานะจิตหินมันนะ
Policy of no taxes is
Your Grace.
หกตัว
Recruits needed, sire.
How can we help? Constructing siege equipment.
โอเคมันไม่ถึง แต่แค่ตาพุทธเราถึงแน่
Calculating. Set us a task. Constructing siege equipment. How can we help? Trebuchet ready, Calculating.
Sir.
ถูกไหมถูกไหม
Trebuchet ready, Calculating.
โอ้ มึงดีด อะไรของมึงนี่
Trebuchet ready, sir. Calculating.
ดีดไม่โดน เออให้มันโดนอย่างนั้นน้อย ฟังตรงนี้ครับ แล้วผมจะขุดแร่ตรงนี้ครับ
This policy.
A message from the pig.
เก็บภาษีประชาชนก่อนครับ
I will kill you! I will kill you!
เออ แต่ครับผม
Feel the power.
สวย
Move, you dogs!
สวย
Stone needed.
สร้างป้อมแม่งนี้เลยครับ
Stone needed.
Warning, your lordship.
ว่า นี่ ผมจะทำการส่งธนูไปฆ่าไอ้สามตัวนี้นะครับ
We are under attack.
نحن تحت أمرك.
Your Grace.
คนเราต้องเยอะกว่าครับ
سموكم. Not enough gold, my lord.
ธนูอะ
Shield ready.
เราถึงจะชนะเขาได้
سموكم.
สิบแปดตัว โอเค
Not enough goods.
سموكم. Gold needed.
แจมครับผมเมืองเศรษฐกิจเราไม่ใช่ขุดลงขุดแร่นะ
Recruits needed, sire.
เมืองเรามันเป็นการเกษตร โอเคน่าจะพอครบ
كما ترغب.
Feel the power. Shield ready. Shield resighting.
لنصرك. هلم. نزحف.
ขึ้นได้ผมจะพังไอ้นี่เลยนะครับ
We are under attack.
แจมยิงมัน นี่ตัดทางขึ้น
A message from the pig.
ตายไปดิ
It's not like it.
โอเคครับผม
Maybe pig in trouble.
แต่ชนะอยู่แค่เอื้อมครับ อยู่ที่ว่าเราจะฆ่าเขายังไงนะ
Work halted. This building is currently functioning, my lord.
My lord. Trebuchet ready, sir.
ทางนี้มันเข้าได้
We'll try our best. Trebuchet ready, sir.
เดี๋ยวครับผมน่าจะชนะแหละ ไม่ทรมานมันมากหรอกนะ เอาเสือกไม่มีหินอีกซื้อสิครับ
Yes, boss.
سوف تتم. سنترك حالا. هلم.
ขึ้นไปเลย
A message from the pig.
นี่
What's wrong?
พอ
What's happening to me?
ไม่ พอพอพอ
Trebuchet ready, sir.
What do you need?
เตรียมพร้อมครับ
Move! Move!
ให้หน่วยธนูเราขึ้นไปก่อนครับ
Need some muscle?
We are under attack.
What? Here we go!
เออ
Yes, boss.
ขึ้น
Charge!
แก้วครับผม วู้ นี่ต้องเจอตั้งหลายวิธีนะครับมันเกมมันเป็นสนุกตรงนี้นะครับแก้วิธีกันไปนะครับในโหมดเนื้อเรื่อง ตายไปดิตายดิท่านราชา
A message from the pig.
โดนลุมซะ ขนาดนี้
No! No, pig not die!
<laughs>
No! No!
โอเคครับผมก็ชนะไปนะครับด่านที่สามวู้ เรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย